In the past, it was a large city with prosperity from foreigners who came to trade and exchange cultures, both from China, India and Europe. Nowadays, there are also old buildings and houses with Sino-European architecture and beautiful street art pictures to take pictures. In the past, it was a large city that was prosperous from foreigners who came to trade, including Chinese people who came to mine tin and build a lot of houses, causing Takuapa in those days to become an important port in the south for trade and cultural exchange, both from China, India and Europe. The order of the old town of Takuapa can still be experienced today. Most of the buildings with Sino-European architecture are located on five important roads, namely Sri Takuapa Road, Udomthara Road, Klang Kaya Road, Montri Song Road and Namung Road. In addition to being used as a residence, some buildings have been transformed into cafes and various street art shops alternately that tell the long history of the city. Every Sunday evening on Sri Takuapa Road, there will be a pedestrian street in Takuapa selling many local food and desserts to choose from. ในอดีตเป็นเมืองใหญ่ที่มีความเจริญรุ่งเรืองจากชาวต่างชาติที่เข้ามาติดต่อค้าขายและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ทั้งจากจีนอินเดียและอาหรับปัจจุบันยังมีอาคารเก่าและบ้านเรือนที่มีสถาปัตยกรรมแบบชิโนยูโรเปียน และภาพสตรีทอาร์ตสวยๆให้ถ่ายภาพ ในอดีตเป็นเมืองใหญ่ที่มีความเจริญรุ่งเรืองจากชาวต่างชาติที่เข้ามาติดต่อค้าขายรวมถึงชาวจีนที่เข้ามาทำเหมืองแร่ดีบุกและสร้างบ้านเรือนอยู่กันเป็นจำนวนมาก ทำให้เมืองตะกั่วป่าในสมัยนั้นกลายเป็นเมืองท่าที่สำคัญของภาคใต้ในการค้าขายและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ทั้งจากจีนอินเดียและอาหรับกลิ่นอายเมืองเก่าตะกั่วป่าที่ยังคงสัมผัสได้ในปัจจุบันคือ อาคารบ้านเรือนที่มีสถาปัตยกรรมแบบชิโนยูโรเปียน ส่วนใหญ่ตั้งอยู่บนถนนสายสำคัญห้าสาย ได้แก่ ถนนศรีตะกั่วป่า ถนนอุดมธารา ถนนกลั่นแก้ว ถนนมนตรีสอง และถนนหน้าเมือง โดยนอกจากใช้เป็นที่อยู่อาศัย บางอาคารได้ปรับเปลี่ยนแปลงโฉมให้เป็นคาเฟ่และร้านรวงต่างๆ สลับกับสตรีทอาร์ตที่บอกเล่าประวัติความเป็นมาอันยาวนานของเมือง ในทุกเย็นวันอาทิตย์บริเวณบนถนนศรีตะกั่วป่าจะมีถนนคนเดินเมืองตะกั่วป่า จำหน่ายอาหารและขนมพื้นบ้านให้เลือกอุดหนุนกันมากมาย